อันนี้เป็น ศึกษาหมูป่านะ เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ชมว่าเขาโตเป็นหนุ่มหมดแล้ว
ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ซึ่งถือว่า เป็นครอบครัว ของคนมหาดไทยเป็นครอบครัวของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ ท่านยังอยู่กับพวกเราอยู่ในขณะนี้แล้วก็จะเป็นประธาน ในพิธีเบิกเพลิงหลวง เผาจริง
อันนี้เป็น สิบสามหมูป่านะ เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ชมว่าเขาโตเป็นหนุ่มหมดแล้ว
ในนามของครอบครัวโอสถธนากร ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและคนมหาดไทยทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะ จังหวัดปทุมธานี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งสามท่าน ท่าน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ท่านสำนักพระพุทธจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด ทีมงาน ประชาสัมพันธ์และวิธีการมีคุณพรอัปสรนินจินดา อดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายกเหล่ากาชาด เป็นผู้ปฏิบัติและประสานงานกับผู้เกี่ยวข้อง มีน้องสิริพงษ์อริยสุนทรก๊อฟผู้อำนวยการกลุ่ม ผลิตสื่อ สำนัก กระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ร่วมปฏิบัติ กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งมอบหมายให้น้องนาทีพร้อมทีมงานมาดูแลในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ส่วนราชการภาคีเครือข่ายทุกเครือข่าย จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หน่วยบัญชาการ อาสารักษาดินแดน กองบัญชาการ อาสารักษาดินแดน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชาปนสถานกองทัพอากาศ เจ้าที่ผู้รับผิดชอบนายทหารผู้รับผิดชอบทุกท่าน
ไม่เป็นไรผมไม่ลุกแล้วแม่ อ๋อนี่ก็เพราะว่าว่า อืม อ้าวอ้าว
ครับในนามของคุณจินจนาโอสถธนากร ภริยาของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ และลูกๆครอบครัวโอสถธนากร ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกระทรวงมหาดไทยซึ่งนำโดยท่านรัฐมนตรีท่านปลัดและ
มาแล้วครับฝนมาอย่างแรงเลย
แม่บ้าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งสามท่านคือท่านสุเทพอมรเวช ท่านสิทธิชัยสวัสดิ์แสนและท่านพงศธรกาญจน ตลอดจนทุกท่าน ที่ได้กรุณามีน้ำใจมาช่วยงานในวันนี้ และก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้น ขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคน ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ผมมีเรื่อง มหัศจรรย์จะเล่าให้ท่านฟังเรื่องหนึ่งก่อนที่จะจบ เมื่อเช้านี้มีพิธีทำบุญในพระบรมราชานุเคราะห์ ที่ศาลาตั้งศพ เจ้าคุณที่นิมนต์มาเทศชื่อเจ้าคุณพระราชธรรมวาที เป็นเจ้าคุณชั้นล่าง นอกจากเทศแล้วท่านก็ยังเป็นหัวหน้าสวดมนต์ เทศตอนเก้าโมงครึ่ง แล้วก็มาสวดมนต์ตอนสิบโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งประกาศว่าพระราชธรรมวาที แต่ปรากฏว่าพอสิบโมงมีประกาศราชกิจจานุเบกษา พระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลื่อนยศพระเจ้าคุณ จากชั้นล่างเป็นชั้นเทพ อานิสงส์ที่มาเทศงานศพ ท่านผู้ว่าเห็นทันตา ภายในสิบนาที เก้าโมงครึ่งเป็นเจ้าคุณชั้นล่าง สิบโมงเป็นเจ้าคุณชั้นเทพประสบโชค ประกาศพระบรมราชโองการออกว่าตอนเช้านี้เอง เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าคนมหาดไทยวันนี้ที่มางานท่านหมูป่านี่ จะได้เจริญเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันทุกคน นะครับ ขอบุญกุศลจงช่วยท่านผู้ว่าจงดลใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดมหาดไทยและท่านรัฐมนตรี ซึ่งถือว่างานนี้เป็นงานของมหาดไทย ครับในช่วงนี้ พิธีการวางดอกไม้จันทร์เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นงานที่สื่อมวลชน ให้ความสำคัญมากที่สุดงานหนึ่งของประเทศทีเดียว สื่อมวลชนเป็นร้อยครับ นะสื่อมวลชนเป็นร้อยที่ได้กรุณามาทำข่าวในวันนี้ ท่าน ผู้บัญชาการทัพเรือภาคสามนะครับท่านพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้ว ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่กับหมอภาคนั่นแหละ นะ หลายชีวิต จบที่ถ้ำหลวง หลายชีวิต รอดมาจนถึงทุกวันนี้ และอีกหลายชีวิต จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป